สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเฮาคือธรรมะ อันเป็นอริยสัจเด้อ ทำความให้รู้แจ้งแทงตลอด โดยความเห็นเป็นอย่างดี สรุปลงที่หัวใจเจ้าของ โดยความเข้าใจ โดยความมั่นใจ โดยความตระหนักรู้ไปเลย เกิดเป็นทุกข์ สัตว์ทั้งหลายนี่ทุกข์ เพราะว่าความอยากได้ดีมีเป็นนะ ความเกิดนี่เป็นทุกข์ เกิดแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องป่วย ต้องตาย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก สาเหตุแห่งความเกิดทั้งหลายคือตัณหาและอุปาทาน ความอยากได้ดังใจในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ยึดเอาไว้ หนทางดับทุกข์มีอยู่ อริยมรรคมีองค์แปด และการดับทุกข์เพิ่นก็สอนไว้แล้ว อยู่กับลมโลด มันสิดับเองดอก นี่แหละ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเฮา สำคัญยิ่งกว่าชีวิต คือธรรม เพิ่นจึงให้พวกเฮาเนี่ยทำความเห็นให้มารู้แจ้งแทงตลอด แล้วก็เข้าใจความหมายลงสรุปด้วยตนเองได้เลยว่านี่เป็นของจริง อริยสัจสี่ แต่ว่าเห็นรอยต่อแห่งความคิด เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ความคิดเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด ที่เขาไปยึดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ปรุงแต่งอยากได้แบบนั้นแบบนี้ เฮาสิจับเอาตัดวงจรมันตรงใดตรงหนึ่งได้ทั้งนั้น เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์เวียนว่ายตายเกิด ปฏิจจะ ปฏิจจะนี่ ปฏิสนธินั่นแหละ คำว่าปฏิ ปฏิก็เลยเป็นปฏิจจสมุปบาทนี่ เหตุทั้งหลายที่สัตว์ทั้งหลายเข้าไปจุติ คือเข้าไปติดอยู่ เข้าไปหาเกิดอยู่นั่นแหละ ปฏิสนธิวิญญาณ ความคิดนั้น คิดถึงบุคคลอันเป็นที่รัก ปรุงแต่งเล่นนั่น ปฏิจจะละบัดนี้ ปฏิจจะ บัดนี้ วิญญาณน่ะ คือรับรู้ความรู้สึกในความพอใจ มันพอใจกับลูกหลานผู้นั้น มันพอใจกับเมียกับผัวผู้นั้น มันพอใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันเลยคิด เพิ่นเลยเอิ้นว่าปฏิจจสมุปบาท พื้นฐานทั้งหลาย ย่อมมีพื้นฐานนี่ ย่อมมีฐานนี่ ในการคิดนึก คือความคิดนี่เอง ปฏิจจะนี่ ปฏิจจะนี่ สมุปบาทนี่ บาทก็หมายถึงว่าพื้นฐาน นั่นแหละ ที่สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เพราะความคิดนึกถึงบุคคลที่พอใจมั่ง ไม่พอใจมั่ง เมื่อคิดนึกแล้วก็ปรุงแต่ง เกิดอารมณ์ความรู้สึก เนี่ย พอใจมั่ง ไม่พอใจมั่ง นั่นแหละ เป็นฐานที่ตั้งแห่งจิตทั้งหลาย ให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไปปฏิสนธิจิตวิญญาณเข้าสู่ร่างนั้น กายนั้น ภพนั้น ภูมินั้นก็ว่าไป จึงเวียนว่ายตายเกิด พวกอนาคาริกทั้งหลาย พวกอาคาริก สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท <coughs> และฝึกหัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าลืมว่า เฮาต้องมีมื้อสุดท้ายสิเข้าสู่ความตาย มรณะกาเลนี่บ่มีเหลือแน่ๆทุกคนต้องตาย ถึงบอกว่าหากินซ้ำตายหนึ่งดอกเด้อพวกเจ้าสิมีอีหยัง แม้นพวกเจ้าเป็นของโลกทั้งสี่พวกเจ้าก็ตาย ยกบุคคลที่มีอำนาจบุญญาฤทธิ์สูงสุดแล้ว คือพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ปกครองโลกทั้งสี่แม้กระทั่งปกครองสวรรค์ก็ยังได้ ครึ่งหนึ่ง เขาก็ยังตายบาดสิตายเขาก็ห่วงหาอะไรคือกันเด้ มหาจักรพรรดิก็ดี พวกเขาบ่เคยรู้จักดอกบ่เคยเข้าถึงความรู้สึกของพวกจักรพรรดิ นั่นแหล้วถ้าเข้าถึงความรู้สึกจักรพรรดิเวลาสิตายมาห่วงบุคคลเป็นที่รักไผเมีย โอ้ยมันดูดมันดึงดูดสุดท้ายแล้วเศร้าหมอง จักรพรรดิก็ตกนรกได้เด้อ นั่นแหละ สมบัติของจักรพรรดิบ่ได้เศษเสี้ยว ของโสดาบัน โสดาปัตติมรรค คือบุคคลที่ ไม่เชื่อไม่ถือฤกษ์งามยามดีบ่มีการบวงสรวงบ่มีการบูชาบ่เชื่อบ่สนใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะดลบันดาลบ่มีบ่เกี่ยว วันเกิดแบบนั้นแบบนี้บ่มี ถือจะเอาเฉพาะหยังนี่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเราพระธรรมเป็นหนทางเดินมรรคมีองค์แปดเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของพระสงฆ์ เป็นผู้ให้วิชาความรู้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสามอย่างนี้เท่านั้นนี่เรียกว่าโสดาปัตติมรรคอยู่แล้ว แม้นว่า จะมีอาชีพฆ่าสัตว์อยู่ แม้นว่าจะทำผิด หลายๆอย่าง ใน ผิดศีลผิดธรรมจังอื่นอยู่ก็สร้าง พวกนี้ความคิดเห็นบ่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานความคิด มันสิบ่ไปคิดห่วงหากันกังวลว่าให้พญานาคดลบันดาลให้ เทพพรหมเทวดาดลบันดาลให้นั่นให้นี่มันสิบ่มีความคิดเข้าไปเด้ บ่มีความคิดเข้าไปเพื่อ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลบ่ได้มีความคิดเข้าไปโอ๊ย ฤกษ์บ่ดีงามบ่ดียามบ่ดี บ่ได้เกี่ยวกันมันสิบ่มี นั่นแหละ นี่เอิ้นโสดาปัตติมรรคอยู่แล้ว จักบ่ล่ะเยเกกิพุทธังสนังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิปหายามนุสันเทหังเทวกยังปริปุเรศสันตตินี่ บุคคลผู้ใดถือเอาแล้วถึงแล้วซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุคคลผู้นั้นย่อมห่างไกลแล้ว ตัดขาดแล้ว จากอบายภูมิปหายภูมิ มีทางไปสองคติเท่านั้นเทวดาและมนุษย์ นี่ บัดนี้เฮา มีการฟังธรรมพร้อม มีการฟังธรรม ฝึกหัดปฏิบัติไว้มั่ง วันละเล็กวันละน้อย นิดๆหน่อยๆไปเรื่อย คนพวกนี้สิจับทางตัวเองถูก บาดสุดท้ายจิตสิรวมเข้ามา มันสิพิจารณาความจริงของชีวิต พิจารณาธรรม มันสิพิจารณาทั้งเบิด แม่นความเพิ่นเบิดเลย สิ่งใดพระพุทธเจ้าแสดงไว้ สิ่งใดพระสงฆ์แสดงไว้ ธรรมอันเป็นความจริงประเสริฐสูงสุดแน่นอน บ่มีผู้ใดหนีพ้นความตาย นั่น มันสิรวบเข้ามาปุ๊บ ความตายเป็นของเที่ยง นั่น มันสิรวบเข้ามา แล้วมันสินิ่ง จับจิตหนึ่ง จับจิตหนึ่งจุดหนึ่ง ในความรู้สึกคือลมหายใจเข้าออก ในหลายๆพระสูตรที่คนฟังธรรมก่อนที่สิตาย เป็นอรหันต์ก็มี อนาคามีก็มี นี่แหละจึงบอกว่าให้ทุกคนฝึกไว้มั่ง เฮาบ่ต้องไปสนใจโลกดอก เขาหากินซ้ำตายเหมือนกัน เฮาก็หากินซ้ำตายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเฮามีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าปุถุชนทั้งหลาย คือธรรม คือทางอันพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เอาละ